ูค้าเก่าโอชำระเข้ามาในยอด1,333บาทได้งานนำสกัดเย็นกระปุกละ90เม็ดให้2กระปุก มีงาดำแบบขนาดบรรจุกล่องกล่องละ30เมตรเพิ่มมาอีก2กล่องแถมแคลเซียมพัดเพิ่มมาอีกกระปุกละ30เมตรให้2กระปุกฟรีแถมงาดำแบบขนาดพกพาเพิ่มมาอีก20เมตรและแถมน้ำมันมะาพร้าวสกัดเย็นเพิ่มมาอีก20เมตรฟรีลูกค้าเก่ารับราคาปลายทาง1,400บาทจะได้รับน้ำมันงาดำแบบขนาดกระปุก90เมตร2กระปกุกมีตัวงาดำแบบขนาดกล่องกล่องละ30เมตรให้2กล่องพร้อมด้วยตัวแคลเซียมพัดกระปุกละ30เมตรให้2กระปุกแถมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็เเเพิ่มมมอีีก20รฟไปลย ลูกค้าใหม่โอําระเข้ามาในยอด 1, 3 3 3บาทรับไปเลยน้ำมันงาดำแบบขนาดกระปุกกระปุกละ90เมตรให้2กระปุกมีตัวน้ำมันงาดำแบบขนาดกองเพิม่มไปอีก2องกองกองละ30เมตรและมีตัวแคลเซียมพัดเพิ่มไปอีกกระปุกละ30เมตร2กระปุกพร้อมด้วยตัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นแบบพกพา20่เมตรฟรีลูกค้าใหม่รับชำระปลายทางได้รับงาดำแบบขนาดกระปุก90เมตร2กระปุกงาดำแบบขนาดกองกองละ30เมตรให้2กลกองพร้อมด้วยตัวแคลเซียมพัดขนาดกระปุกละ30เมตรห้2กระปุก you no.